พระปิดตาหนึ่งร้อยปีพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ผนวกพุทธาคมผู้สืบสานตำนานเทพเจ้าแห่งที่ราบสูงศิษย์เอกสายตรงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงพ่อทองสุทธสีโรประจุพุทธาคม สองพลังปลุกเสกพระปิดตาฉลองหนึ่งร้อยปีพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน ที่สุดของพระปิดตาแห่งยุคสร้างจากมวลสารแท้พระราชสังวรพิมลหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนที่ใครต่อใครรอคอยสืบสานตำนานพระปิดตากนกข้างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทีมพระปิดตา หลายๆพระเกจิอาจารย์ทุกยุคทุกสมัยต่างนิยมสร้างขึ้นจากคำเล่าขานต่างๆนานาในอดีตหรือความเชื่อในเรื่องความคงกระพันชาตรีมหาอุดเมตตามหานิยมค้าขายดีเสริมสิริมงคลแก่ผู้บูชาครอบครอง พระควัมบดีหรือพระควัมปติอันเป็นอีกหนึ่งนามของพระมหากัจจายนะหรือพระสังกัจจายที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยรู้จักเป็นอย่างดีท่านเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในอสีติมหาสาวกของสมเด็จพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางเป็นผู้อธิบายความย่อให้พิสดารและอธิบายความหมายให้ผู้ฟังเข้าใจอย่างละเอียดแจ่มแจ้งส่วนพระปิดตาที่สร้างโดยพระเกจิอาจารย์ดังๆยังคงเป็นตำนานในวงการพระเครื่องที่หลายคนยังกล่าวขานโดยเฉพาะในเรื่องความเชื่อในพุทธคุณของแต่ละเกจิรวมทั้งความแตกต่างของงานศิลปะในการสร้างระหว่างเนื้อผงและเนื้อโลหะโดยการสร้างพระปิดตามีสามลักษณะคือ หนึ่ง พระปิดตานั่งขัดสมาธิยกมือขึ้นปิดตาทั้งสองข้างซึ่งพุทธคุณเน้นทางด้านเมตตามหานิยมและลาภผลพูนทวี สอง พระปิดตานั่งขัดสมาธิปิดทวารทั้งเก้าคือปิดตาสองข้างปิดจมูกสองรูปิดปากหนึ่งปากปิดหูสองหูปิดทวารด้านล่างทั้งสองพระปิดทวารทั้งเก้าหรือพระปิดตามหาอุดมีความหมายถึงการเข้านิโรธสมาบัติคือไม่ได้ยินดียินร้ายกับกิเลสทั้งหลายดับสนิทกิเลสต่างๆไม่อาจจะเข้ามาแผ้วผ่านได้ด้านพุทธคุณพระปิดทวารทั้งเก้าจะเด่นในทางป้องกันพยันอันตรายต่างๆทั้งปวง สาม พระนั่งยองปิดทวารทั้งเก้าพุทธคุณเด่นในทางด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ในโอกาสที่พระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัดปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ มีอายุครบหนึ่งร้อยปีจึงได้มีการจัดสร้างพระปิดตาหนึ่งร้อยปีหลวงพ่อพัดนับเป็นหนึ่งในสุดยอดพระปิดตาที่งดงามด้วยพุทธศิลป์เข้มขลังด้วยพุทธคุณอันเป็นเอกสิทธิ์ในรุ่นนี้พระปิดตาหนึ่งร้อยปีได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ณวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์โดยหลวงพ่อพัดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นในวันที่ หก เมษายน ปีเดียวกันนั้นซึ่งเป็นวันจักรียังได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทองสุทธสีโลพระเกจิอาจารย์ชื่อดังศิษย์เอกหลวงพ่อคูณปลุกเสกเดี่ยวเพิ่มพลังพุทธคุณให้อีกครั้งหนึ่งที่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา พระปิดตาหนึ่งร้อยปีนับว่าเป็นพระปิดตาในยุคนี้ที่หลายต่อหลายคนติดตามเสาะแสวงหาเช่าบูชากันอย่างมากมายเป็นที่นิยมในคนที่เลื่อมใสศรัทธาส่งผลให้รุ่นดังกล่าวนี้ถูกจับจองเต็มทั้งหมดในเวลาอย่างรวดเร็วจุดเด่นของพระปิดตาหนึ่งร้อยปีมีคำนิยามว่าหน้าชัดหลังคมผลงานการลังสรรค์ทีมพี่เสือนำโดยป้อมสกลนครและนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจสร้างสรรค์ทุกครั้งต้องเป็นตำนานเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพัดเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพัดให้คนทั้งโลกได้รู้จักพระผงดีๆของไทยมีคำพูดว่างานของเราใส่ใจใส่ความคิดใส่จิตวิญญาณ ผู้ที่ศรัทธาจะติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มพระผงยอดนิยมทุกรุ่น หลวงพ่อพัฒน์ปุญญคาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ และ เฟซบุ๊ก นิพัฒน์สมาร์ทอินเมจ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า ป้อมสกลนคร ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด เก้า
ราชมงคลวัชราจารย์ทำการกด พิมพ์นำเลิกนะครับ
จัมโบ้สองครับ
จัมโบ้สอง พระมีแปดนะโยมนะ
<laughs>
อ่า เมื่อเช้านี้ถวายไปแล้วสี่แสนบาทนะครับ
ครับ รวม
สาธุ
วันที่สิบเอ็ดอีกแสนหนึ่งเป็นห้าแสน ใช่วันที่สิบเอ็ดที่ที่ศาลาอีกแสนหนึ่ง
วันที่สิบเอ็ดอีกที่สาธิตหนึ่งแสน
รวมเป็นห้าแสนครับ
รวมเป็นห้าแสนบาท
ครับ
ปิดตาจัมโบ้สอง
ครับจัมโบ้หนึ่งกับจัมโบ้สองถวายห้าแสนครับ ครับ
จัมโบ้หนึ่งกับจัมโบ้สองถวายห้าแสนนะครับ
ครับ
จ้ะ
หลวงปู่พูดเลยครับหลวงปู่